ยูยู อันนี้อะไรคะ อันนี้อะไรลูก อะทิชชู่เหรอ <laughs> ไม่ใช่ นี่มันมาร์คของมามี่นะ ไหนลองพูดสิ มาร์ค ไหนพูดมาร์คก่อน ไหน เออ ของมามี่นั่นแหละ มาร์คหรือเปล่าคะ โอเค โอ้โห ใส่แว่นเหรอคะ
ตัวเองอันนี้เหรอตัวเองมาร์คเมื่อคืน
ใช่
แล้วมันอยู่แบบนั้น
ตัวเอง <laughs> เอาไว้นี่
เขาจะมาร์กยังไง
คิมิโกะมาร์กน้องสาวเดี๋ยวเขามาร์กให้ดู เอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวเขาให้ดู
ใช้ยังไงเนี่ยสาธิตที่แบบเมื่อคืนอ่ะ
<laughs> ภาษาทิตเดี๋ยวช่องก็ปิวดิก็มันก็วางมาร์กไว้ นี่ที่น้องสาวเราอะ <laughs> 10 ถึง 15 นาทีใช่ไหม แล้วก็ไม่ต้องล้างออกก็เอามาร์กออกแล้วก็มันก็จะมีเซรั่มเหลือ แล้วก็เอาเซรั่มมานวดนวดแถวจุดซ่อนเร้นอะ
ทำด้วยให้ไหม
ตัวเอง ทุกคนคือมันดีจริงๆ เพราะว่าตอนแรกอะซื้อเพราะว่ารู้สึกว่าคันแล้วก็มีกลิ่นอับใช่ไหม แล้วก็ตอนนี้พอยิ่งใช้มันก็รู้สึกว่าเออผิวก็นุ่มขึ้นแล้วก็มันขาวกระจ่างใสขึ้น ส่วนใหญ่คนที่เลเซอร์ขนมาเขาชอบใช้ แต่คนที่มีขนก็ใช้ได้ เพราะว่า
อ๋อ ชุ่มชื้นนะ
ใช่แต่ว่าถ้ามีขนอาจจะแบบซึมช้ากว่าคนที่เลเซอร์มานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วผู้ชายยังไง
ผู้ชายก็ใช้ได้ก็วางไว้ไง เอาวางมาร์กไว้ใช่ไหมแล้วเราก็เอาออกแล้วก็15 นาทีก็ดึงออกแล้วก็นวดนวดเซรั่ม
แล้วจะดันขึ้นเหรอ
<laughs> บ้าเฮ้ย นี่ อันนี้ก็คือซองส่วนนี้ก็เป็นกล่องมัน ก็คือแนะนำว่าถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับน้องสาวมีกลิ่นอับไม่ขาวไม่ใสอย่างเงี้ย ก็ลองใช้ดูใช้อย่างต่อเนื่องเพื่อการเห็นผลที่ชัดเจนนะทุกคนนี่ดูมาร์กน้องสาวหรือว่าคิมิโกะ
วันนี้ผู้หญิงต้องใช้นะเนี่ยเพราะว่าแฟนจะได้ชอบ
ใช่ แต่ว่าผู้ชายก็มาร์กได้เดี๋ยวคืนนี้เขามาร์กให้ปะล่ะ
อ๋อเขามาส่งโผล่อยู่แล้ว
หรือว่ามาร์กเลยไหมไป
อยู่หวานเจี๊ยบอ่ะ
ไปเดี๋ยวพาไปมาร์ก
เอา